คนงามได้อะไรมา
ไหน
ได้ขนม
ได้ขนมมา
ได้ขนมมาแบ่งป้าปูอีกไหมวันนี้น่ะ
ขนมเอาไปโรงเรียน
เอาไปแล้วก็เอากลับนะ
<laughs> เอาไปแล้วก็เอากลับ
น่าจะ
นี่ป้าปูก็มีห่อใหญ่นี่ของป้าปูนั่นนี่ นี่
น้ำ
ไหน
อ๋อ
โอ้มีปูด้วยปูไทย
โอ้
ปูขนม
ปูขนม
ปูไทยปูไทยปูไทย
คุณครูให้กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
นี่ป้าปูกินข้าวโพด
มีน้อยมีอะไรบ้างคะ
น้ำ
เอามาดูหน่อยมาแบ่งมาแบ่งเลย
น้ำ
มีนะ
อ๋อ
ครูให้กินข้าวกับอะไร
คุณครูให้กินข้าวกับอะไรมันแบ่งมาแบ่งมาแบ่งแล้ว
กับหมูทอด
ฮะ
กับหมูทอดอ๋อข้าวกลางวันเป็นเมนูหมู
กับหมูทอดโอ้ โห
ไปวิ่งเล่น
ทอด
ของใครเนี่ยเปรี้ยวตัวนี้ใครสั่ง
พี่แอน
นี่กินกล้วยหอมนี่ลูกกล้วยหอมลุงช่างนี่ นี่นี่กล้วยหอมลุงช่างกินข้าวโพด
กินข้าวโพดนี่ไงเอ้า กินให้ย่าชี้แกะให้
มา
เอาไป
กินเอาวันก่อน
เอา
กินองุ่นก่อนกำลัง enjoy eating กับองุ่น
กินองุ่น ก่อน อ่ะ หนูจะกินข้าวกับอะไรคะวันนี้ กินอะไรคะ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
เรียงง่ายเนาะ
ไข่ดาวไข่ต้ม
ก็ไม่ให้กินแล้วไข่ดาวอ่ะ
แค่ไข่ดาวกับหมูทอดนะสองอย่างนี่ก็พอแล้ว
ฮะบอกไม่ให้กินหมูกระฮะมัน
<laughs>
ฮะเมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ให้กินแล้วไข่ดาวฮะ
เดี๋ยวป้าปูมานะ
ให้แม่เปรี้ยวทำอะไรให้กินคะ
ไข่ดาว
ให้ไข่ดาว ให้แม่เปรี้ยวทำไข่ดาวเหรอคะ โอ้แม่เปรี้ยวทำอร่อยไหมคะเมื่อวาน
อร่อย
โอ้ อ
<laughs>
โอ้อยู่เป็นจริง
ร่อย
นี่
อร่อย
ขอความนี้กัน
ๆเนาะ
เมื่อคืนหนูไปเล่นที่ห้องไหมห้องพี่โอมไหม ว่ายังไงไปช่วยเหรอ ไปช่วย ปูผ้าคลุมเตียงเหรอ อ้าว อ้าว
ไปต่อเหล็กก่อน
มาแล้วบอก
มาแล้ว
ไปตั้งนานแล้วเนี่ย
มาแล้วบอกไปไปต่อเลย
พี่มาแล้ว
ไม่ไร
นู่น
ฝากอันเอาน้ำให้พี่แอนนะ
กินเข้ม
ค่อยว่าจืดวะ
เขาก็ยังบอกชื่อมามากินข้าวมา
เออแต่ว่าคือโต
มาพี่มาพี่มาพี่จะถามนี่จะสัมภาษณ์คนย้ายข้างนี่
แสดงว่าก้อนเกลือมันยังแตก
มาพี่มาพี่จะไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับนั่นนะมาแม่มดแดงไฟนะ
โอ้เปียก
มาอ่ำเร็วๆอ่ะ
ออกมา
มิน
ไม่รู้กับเกลือ
มินบอกว่ายังไงแล้วจะย้ายฝั่งเหรอ
มินจะไปไหน น้องมิน
มินจะย้ายข้างเหรือลูก
มินจะไปไหนบอกกับปูหน่อย
หนูจะย้ายข้างไปไหนย้ายข้างฝั่งไหน
มินจะไปหาใคร
หนู มินจะไปหาใคร
หนูไม่ได้จอย
แล้วทำยังไงถึงไปหาแม่จอย
แม่ไม่ได้ไปหาเบจอยไร
หนูจะไปหาใครอีก
พี่พลอย
บอกเดี๋ยวไม่หาพี่พลอย
ให้ใครไปส่งไปหาพี่พลอยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จ๋าก็มา
เหรอแม่จอยบอกเหรอ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของป้าแตนลูกเอาไว้เก็บไว้
อุ้ยอย่าทำเด้อลูกอย่าทำเด้อ
เก็บไว้เก็บไว้มันจะเสีย
มันจะพังของเพิ่น พรุ่งนี้บอกพี่พลอยมา
พี่พลอยมารับมินบอกพรุ่งนี้น่ะ ปิดเทอมแล้วใช่ไหมพี่พลอยจะไปอยู่กับมินใช่ไหม
พลอยปิดเทอมแล้ว
น้องมีนปิดเทอมยัง
ยังไม่
วันไหนปิด
วันเสาร์
มีสอบไหม
ไม่มี
ไม่ได้สอบบอก
อ่ะอีกคำหนึ่งอีกคำอีกอ่ะอีกคำ
สอบ
อีกคำหนึ่งแล้ว
หนึ่งจะได้เล่นเล่นกับย่าอ่ะ อ่ะเล่นกับย่าไหมเล่นถ้าเล่นก็โอเคอีกคำหนึ่งโอ้เก่งเก่ง กินข้าวกับ ทอดไก่
ข้าวกับทอดไก่
เอาไก่ย่าง
ทอดไก่
วันนี้คุณครูพาทำอะไรปะปูเห็นอยู่นะ
ทอดไก่
จับ
เล่าให้ปะปูฟังหน่อย
ไม่
เล่าให้ปะปูฟังหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็เออก็ไก่
แล้วอะไรอีก
ไม่ใช่ก็เออก็ไก่
แม่เห็นจับมือผู้ชายด้วย
ก็เอ๋ยกอไก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู
จับมือใคร
อ้าวเป็นเบิ่งสายตาเป็นเบิ่งแม่เบิ่งน่ะนะ
อืม
สายตา
จับมือใคร
หนูมีแฟนแล้วเหรอลูก
ไม่มีเพื่อน
เอาหลักฐานมาดู
กันเพื่อนกันค่ะบอกแม่
หนูมีแฟนเหรอลูก
ไม่ใช
เอาเคี้ยว
่
กี่คนคะ
ข้าวก่อน เคี้ยวข้าวก่อนแล้วค่อยพูด
กี่คนคะที่โรงเรียน
ไปนมไม่พูดสาย
มีเพื่อนผู้ชาย
ห้องเรียน
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนผู้ชายโรงเรียน
ไม่พูดสายอยู่ห้องเรียนสองคน
เหรอคะ
เอาเคี้ยวข้าวก่อนเคี้ยวข้าวก่อน
รู้เรื่องสองคน
เคี้ยวข้าวก่อนพูดเคี้ยวข้าว
อ๋อ
เคี้ยวข้าวก่อนพูด
ก่อน
อ่าพี่มีเพื่อนผู้ชายสองคนมีเพื่อนผู้หญิงอยู่สองคน
อืม
หนูจะกลับไปกกอกไปอยู่กับใครคะ
แม่ของพี่พลอย
อ๋อพี่พลอยคำเดิม
โอ้ย <laughs> ยืนยันกับ
ยืนยันคำเดิม
เอาเคี้ยวข้าวก่อน
เร็วๆเคี้ยวเร็วใครอุ้มข้าวฟันจะผุหนอนจะเข้า
อืม
หนอนจะเข้าไปอยู่ในฟัน
ไม่มีเข้า
มีหนอนด้วยเอารีบเคี้ยว
อืม
ไม่มี
ก็เคี้ยวไง
ไม่มีหนอน
ก็ไม่มีถ้าคนเคี้ยวข้าว
อืม แม่งเคี้ยวหมดเลย
อืม
แม่เคี้ยวหมดเลย
ทำไม
เลยหนอนมาอยู่ด้วย
ยังไม่อยู่กับแม่
แม่เคี้ยวข้าวหมดนิ่มเลย
นอนไปอยู่กับแม่นอนไป
ข้าว
อยู่
อยู่กับ
เต็มปาก
กับแม่
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อืม อ่ะเคี้ยวหนูเคี้ยวก็ไม่อยู่กับหนูแล้ว
เอาย้ำเข้าเร็ว
อืม ถ้าหนูเคี้ยวก็ไม่อยู่กับหนูแล้วไปอยู่กับแม่เปรี้ยวหมดแล้ว
ไปอยู่กับแม่
อืม
แม่เกี่ยว
อืม
เกี่ยว
อืมแม่เปรี้ยว โตแล้วเกือบอันแก้มเป็นแก้มบกแล้วตอนนี้ โตแล้วโตแล้วโตแล้ว
เนี่ยเพิ่นเห็ดกองกองกองเอ
อืม้
ยเนาะ เอารีบเคี้ยวเร็วๆป้าปูจะถามนี่ ให้ป้าปูไปด้วยไหมไปหาเบนี่ ฮะ
ไม่ไม่
ทำไมนะ
ฮะ
ไม่
เอาไม่ให้ป้าปูไปด้วยบ่
ไม่
ตายแล้วสิได้ย่างแล้วอย่าเอ้ย
เขาจะกลับกกอกเลยลูก
อืม
ข่อยสิได้ย่าง
กูจะไปกกอกนะ
ไม่จะไปกอกกอก
แม่เปรี้ยวน่ะไปบ้านมะนาวแต่ป้าปุ๊น่ะจะไปกกอก
ไม่จะไปกอกกอก
ก็ไปกกอกจังไหนเดี๋ยวนี้ป้าปุ๊น่ะไปแต่
ไม่จะไป
หนูก็ต้องไปกับป้าปุ๊สิ ใช่ไหม เนี่ยถ้าไปกับแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวก็ไปบ้านมะนาว
ไป หาพี่พลอย
หาพี่พลอยก็ต้องไปกับป้าปุ๊ก็ต้องให้ป้าปุ๊ขึ้นรถไปด้วย
ไม่
น่ะ
หนูจะไปหาพี่รับจัง
เอา
นะครับมันหลายใจจังเลย
จะไปหาใครกันแน่
ไปหาทั้งสองเหรอลูก
เอานั่งดีๆลูกนั่งยังดีกินข้าวนะเร็วๆมันสิตะลอยลงหันฮะ
ตก
เดี๋ยวข้าว
มี
มีน
ไม่หมดนะ
น้อย
นะ
เอามาตกลงกันก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวให้หมดเร็ว
<laughs> มาตกลงกันก่อนเร็วๆ ให้ไปไหมสรุปนี่
หนูใหญ่มันจะเข้ามาอยู่ในปากเพราะมันเห็นอาหารมันแล้ว
ไปเลย
เคี้ยวให้หมดเร็ว
เปลือกมักส้มเปลือกมักส้ม
ส้ม ส้ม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 
โอเคใช่ไหม
ป้าแอนไปไหน
ป้าแอนทำงาน
ไปทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่หลังบ้านป้าแอนแหละ
หรือว่าป้าแอนเหรอแล้ว
ใช่จะไปหาบอก ไปหาก็กินข้าวเคี้ยวข้าวก่อน
จะไปหาซื้อ
ไปหาใคร อ่ะลุงซิดลุงซิดก็ยิ่งทำงานเลยลุงซิดก็ยกเหล็ก
ไม่
เขายกเล็กอยู่
อยู่
ไปหา
ลูก
ยาชีจะกลับกกอกปะนะ
ซื้อ เราจะไปกับพี่
นี่ไปกับซีด เอาไม่ไปให้สรุปไม่ให้ว่าปูไปบอกกกอกนี่
ไม่จะไปม้าหมุน
โอ้ยจะเป็นจังไปหลายบ่องเถอะเนาะพอยกันแล้วก็จักสิไปใส่เฮ้ย
จะไปม้าหมุนกับพี่พลอย
แม่ปูแม่ปู
อืมจะไป
ป้าปูจะกลับมะนาวบ้านมะนาวกับแม่เปรี้ยวนะ
อืม
บ้านหนูรักแม่
อ๋อ
เอาหนูรักแม่แล้วปะเนี่ย
หนูรักแม่แล้วได้บ้านนี้
รักพี่ด้วยรักแม่ด้วย
ป้า
โอ้โห
รักยายแล้วสิด้วยรักแม่ด้วย
อ้าวมันไม่มีปลาปูเหรอ
แม่ได้รักป้าปูบ่
รักป้าปูด้วยลูก
แม่แป้รักป้าปู
เอาไปรักป้าปู
ฮะ เออเวลาปลาปูปลาปู
เออไม่ได้ให้
มีพี่หมิวนะ
เออ แล้วก็บอกพี่หมิวไม่ต้องดูให้มินดูอะไรบิ้งไบจอใหญ่
โอเค
เคี้ยวหมดเลยเคี้ยวหมดหรือยัง
หนูรักป้าปู
อืมรักป้าปูโอเคแล้ว
โอเคหนูรักป้าปู
โอเคแล้วตอนนี้
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
อืม รักแล้วกินข้าวสามคำแล้วก็แล้วแรงแล้วบัดนี้เฮา
เอาเอา stop
ฟัง ฟังฟัง ฟัง
สมัครเข่าละ
สมัครแล้ว รูปหลังฟัง
กดน้ำน้อย
อืมมันจังไม่ได้เรียนมาหา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ตอนแรกก็คือจบเลย
สวัสดีค่ะ
รักป้าปูด้วยเราก็รักแม่ซีด้วยรักป้าปูด้วย
เรา โอ
โอเค
้ เก่ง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 
จะเป็นเจ้าอยู่เป็นแต่ละ
<laughs> รักแม่ด้วย
รักซีด้วยแล้วก็รักป้าปูด้วย
เอาเอา อืม
อืม
กินองุ่นมันนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจ
ชอน
ให้ย่าชีโกโก้ด้วยนะคะ ติดตาม
อร่อยจังเลย
คลิปใหม่ให้ติดตามคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
พากันแซ่บอยู่บ่ ขมอยู่บ่